สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะ ผมจะมาอัปเดตนะครับ อาการของเจ้าตือ นี่ก็คือเจ้าตือนะครับ เมื่อคลิปก่อนๆเนาะ หลังจากที่เราเนี่ยพาเจ้าตือมาแช่น้ำอุ่น ต้องย้ำนะครับว่าเป็นน้ำอุ่นนะ เป็นน้ำต้มสุก แล้วก็มีอุณหภูมิความร้อนที่ไม่ได้สูงนะครับ เป็นอุ่นๆประมาณนี้เนาะ มาแช่เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ หลังจากนั้นผมก็ทำการไปซื้อด่างทับทิมนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ผมได้นำด่างทับทิมเนี่ยมาผสมกับน้ำ แล้วก็นำเจ้าตือนะครับลงไปแช่กับด่างทับทิมนะครับ และนี่นะครับก็คืออัตราส่วนของด่างทับทิมที่ผมใช้นะ ผมใช้ระดับห้านะครับเพื่อนๆ หลังจากแช่ด่างทับทิมไปนะครับ ในตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ จนมาถึงตอนเช้าเพื่อนๆ สิ่งที่เห็นนะครับก็คือนี่ลำไส้ของเจ้าตือเนี่ยมันหดลงหรือมันยุบลงนั่นเอง เออตอนนั้นรู้สึกว่าโอเคเจ้าตือเนี่ยมีสิทธิ์หายแล้ว หลังจากที่มันบวมๆเต่งๆมาขนาดเนี้ยมันยุบลงแล้วนะครับผม ตอนนั้นนะตัดสินใจว่าจะใช้ cotton bud แช่น้ำแล้วก็ยัดกลับเข้าไป ในขั้นตอนที่ผมทำนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพบาดตาบาดใจมากๆ ผมกลัวด้วยแหละตอนนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ หลังจากที่เรายัดไส้ของเจ้าตือกลับเข้าไป นี่เป็นไงบ้างตือ คือจริงๆเนี่ยเราไม่ควรมารบกวนเขานะ แต่ว่าผมอ่ะเปิดเข้าไปเช็คดูเนี่ย เจ้าตืออึนะครับทุกคนมีอึแต่ว่าไม่ได้เป็นอึที่แบบว่าเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นอึเหลวอย่างเงี้ย เหมือนเขาขับอะไรออกมาบางอย่างนะ ทำให้กล่องเขาเนี่ยมีกลิ่น ก็เลยจำเป็นต้องเอามาทำความสะอาดนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันสักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคละตือน่าจะเริ่มผ่านไปได้ละ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าลำไส้ของเจ้าตือเนี่ยมีปัญหาไหม เพราะว่ามันทะลักออกมาเยอะมากๆ จะมีการอักเสบไหมนะครับ แต่ว่าเราจะต้องให้ยาปฏิชีวนะไว้เรื่อยๆแหละ แล้วก็รอดูอาการกันด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งเนาะ ผ่านไปสักประมาณ สามสี่ วันเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการของเจ้าตือให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วเนาะ สำหรับเจ้าตือนะครับที่เราทำการรักษากันมา เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เจ้าตือมีอึอีกแล้วนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็คือเจ้าตือเนี่ยน้องจะอึเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ ค่อยๆขับออกมาอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าขับของเสียออกมาได้เรื่อยๆเนาะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะลองให้เจ้าตือโดนแดดดูนะครับ โดนแดดเพื่ออะไรนะครับ เป็นการอ่าฆ่าเชื้อ แดดสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ แล้วก็ให้เจ้าตือเนี่ยได้รับธรรมชาติบำบัดบ้าง แล้วก็จะลองแช่น้ำดูนะครับผม เพื่อเป็นการเช็คอาการเนาะว่าเจ้าตือเนี่ยเวลาอึไส้จะทะลักไหมนะครับ แต่ก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่การแช่น้ำตากแดดเนี่ยช่วงที่กบป่วยเนี่ยก็คือถือว่าเป็นยาอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน อ่า <laughs> แต่รู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกผมนะ ความรู้สึกผมนะดีขึ้นนะครับ รู้สึกเบาใจขึ้นมาหน่อยที่ไส้กลับเข้าไปละ <laughs> โอเค มาทุกคนครับ เราก็จะให้เจ้าตือโดนน้ำสักหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอึมันเยี่ยวหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะทำไมเยี่ยวขุ่นๆนั่นน่ะ เฮ้ย อะไรออกมา เหมือน อะไรไม่รู้ เห็นป่ะ อุ้ย ไส้หรือเปล่า ไม่น่า ไม่ใช่นะ อย่างเงี้ย เหมือนเป็นคราบอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเขาขับคราบอะไรออกมา เนี่ยทุกคนเห็นไหม ไอ้ที่ลอยๆอยู่นะครับ ก็คือเจ้าตืออึออกมาหมดเลย เบ่งออกมาจากทางก้นหมดเลย นี่นะครับผม เขาเบ่งออกมาจากทางก้นหมดเลยนะ เป็นคราบอะไรไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นลำไส้ที่ เสียหายหรือเปล่านะครับ มีการลอกออกมา โอ้แต่ว่าโชคดีนะที่ผมนะครับได้พี่เนเนาะ แกให้คำปรึกษาแล้วก็ทั้งน้องดัดด้วยที่ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ย เขาแนะนำมาว่าต้องให้ยาปฏิชีวนะนะ เห็นป่ะ พวกนี้อาจจะเป็นลำไส้ที่เสียหายหรือลำไส้ที่ อ่าอักเสบอย่างเงี้ย โอ้โห ดูนะทุกคน ตือเป็นไงบ้างตือ ขยับมาหน่อย โอเค โอเคแล้ว เออ กลับมาแข็งแรงแล้วนี่ ไม่ซึมแล้ว วันนี้เจ้าตือไม่ซึมแล้วนะครับ ถือว่าดีขึ้นเนาะตือ เดี๋ยวจะปล่อยให้เจ้าตือนะครับผมแช่น้ำอาบแดดแล้วก็รอดูอาการไปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดแล้วก็จะนำเจ้าตือไปเก็บแล้วเนาะ ก็คือหลังจากที่เราอ่าเช็คดูอาการแล้ว เจ้าตือมีอาการผวา อารมณ์เหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกว่าไส้เขายังออกมาอยู่ ขาเขาเนี่ยเขาจะระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่า อ่าโดยรวมนะครับร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่ซึมละ เริ่มกระปี้กระเป๋าว่ายน้ำได้แล้วก็ เริ่มที่จะอ่ากลับมาขยับเนื้อขยับตัวได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า หายห่วงไปเปราะหนึ่งนะครับ แต่เรื่องพวกนี้ประมาทไม่ได้นะกบนะครับ ในกรณีที่กบไส้ไหลเนาะเพื่อนๆ มันเคยเป็นยังไงมันก็จะกลับมาเป็นอีก ฉะนั้นแล้วเราชะล่าใจไม่ได้ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไม่รบกวนตือแล้ว อึ๊บ นี่ปิดฝาสักหน่อย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตเจ้าตือนะครับและเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่น้องกบมีอาการไส้ไหลนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้าตือนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ